มึงจะไปเที่ยวไหนวะ ไป
ไหนถึงยัง
ไม่รู้นะ
ไป
ไป
เหยื่อหมดไอ้อาหารเหล็กหมดแล้วนะไป
จะไปไหนเนี่ย ฮะ จะไปเที่ยววะ
จะไปนู่น
ฮะ ไป
ไปเดินกลับบ้าน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแจกเนี่ยเดี๋ยวเฮ้ยมันอยู่ไหนมาเนี่ยเห็น
อุ้ย จะโดนถีบมึงนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปไปไปดีกว่า นอน
<laughs> หมามันชอบเห่า หมามันเห่า ใช่ค่ะ คุณพ่อเขาขี่ม้า คุณพ่อเขาขี่ม้าเขา ม้าทรงของคุณพ่อ ม้าทรงของคุณพ่อค่ะ ไป ม้าทรงของคุณพ่อไปแล้วกลับไปแล้วนู่น กลับไปแล้ว กลับไปแล้ว เดินทางกลับไปแล้ว ดินดีมาก ขอบคุณค่ะ ดินดีน้ำดี ทุกอย่างดี ดินดีน้ำดีคนดี เออ เดินแล้วก็ได้อันนี้นิดนึง ได้ออกกำลัง มีความแบบแช่มชื่นหรือไทย แช่มชื่นหรือดี เอาโทรศัพท์ไปไว้ไหนกันเนี่ย เดี๋ยวต้องไปซื้อหาปุ๋ยมาใส่บ้างแหละ หาปุ๋ย ที่นี่เป็นสวนยางไหมเป็นสวนยางค่ะตรงเนี้ยแต่ก่อนก็เป็นสวนยางหมดเลย ตรงเนี้ยแต่ก่อนเป็นสวนยางแต่ว่าที่ดั้งเดิมไม่ใช่สวนยางค่ะที่ดั้งเดิมจะเป็น บริเวณแถวนี้จะเป็นเอ่อทุ่งนา เป็นทุ่งนาเก่าค่ะเป็นนาหมดเลย แล้วก็ตอนหลังก็พอหมดยุคทำนาแล้วมันไม่มีคนทำนา คนแก่คนเฒ่าล้มหายตายจากกันไปก็คนรุ่นใหม่มาก็ เขาก็ไม่ได้สืบทอด ไม่ได้ทำนาไม่มีทุนทำนาทำอะไรเขาก็เลิกทำเขาก็ปล่อยให้มันเป็นนาล้างไป เป็นนาล้างเป็นที่ล้าง แล้วก็ตอนหลังก็ ยางมันน่าจะราคาแพงอยู่ช่วงหนึ่งอ่ะ เป็นมีช่วงที่ยางราคาแพงเขาก็เลย ปลูกยางกันอะไรกัน มาปลูกยางกันอะไรกัน อืม นั่นแหละ ก็ว่ากันไป รั้วเหล็กสิคะ รั้วเหล็กสิคะทำเยอะขนาดนี้ทำรั้วไม้ทำไปทำไมทำแล้วก็ต้องทำใหม่ ไปทำรั้วไม้ทำไม่ได้หรอกค่ะรั้วไม้มันจะไปมั่นคงไง ต้องรั้วเหล็กสิเหล็กกาวไนท์นี่ ทำรั้วไม้ก็เสร็จสิ ทำเยอะขนาดนี้ไปทำรั้วไม้ก็พอดี รั้วไม้ไม้มันไม่ทนหรอกค่ะโดนฝนโดนลมแป๊บเดียวมันก็พังแล้ว มันจะไปกันอะไรได้ ไม่มีความทน ต้องเป็นเหล็ก เหล็กนี่แหละดี เหล็กนี่แหละดีทนดี ทนดีทนทานดี นะสีขาว สีขาวสบายตาดี สีขาวสบายตาดี ทำเลยค่ะเด็กทนดี คนนี้ก็เหล็กทั้งนั้นเลยเนี่ย เนี่ย เหล็กทั้งนั้นเนี่ย ทนดี อันนี้ทำไว้สำหรับสำหรับอันนี้โดยเฉพาะเลย อืม อืม ฝนตก ฝนตกค่ะสีน้ำเลยขุ่นคักเลยทีนี้ สีน้ำเลยขุ่นเลย น้ำกลายเป็นสีโกโก้คันเนี่ยทุกคนแดดจะมาละได้แดดแสงสุดท้ายละของวันหกโมง แดดส่องส่องแบบเบาๆ แดดส่องแบบเบาๆแดดส่องแบบเบาๆแดดลงแบบเบาๆแดดอย่างเงี้ยดีนะแดดตอนเย็นๆอย่างเงี้ย แดดตอนเย็นกับแดดตอนเช้าอะดีแดดตอนบ่ายไม่ดีแดดตอนเที่ยงไม่ดี ไม่เห็นเต่าเลยเมื่อกี้มันขึ้นมาแล้วค่ะมันขึ้นมากินอาหารละ มันขึ้นมากินอาหารละมันลงไปแล้ว เอ๊ะดิฉันเอาไม้ไปไว้ไหนวะเมื่อกี้ดิฉันถือไม้มา อันหนึ่ง นี่เอาขยะไปทิ้งแล้วรอบหนึ่ง ดีนะขนขยะไปทิ้งให้ละหนึ่งรอบ อืม ไม่รู้เอาไปทิ้งที่ไหนไม่รู้ ดีไป โล่งไป ที่บ้านมีคนกวาดหรือยังคะยังค่ะ ยังค่ะ ตอนนี้ยังค่ะ